ละน้อ เปืนเวินขั้นแก้มเจ้าเปืนเวินขั้นหากแม่นของเพิ่นให้เวินหนีไก่ไก่ ขั้นบ่แม่นของไผให้เจ้าไหลมาเวินคอยตะลิ่งเนินเนินบนบานน้อง โอ้ยน้อ นวลเอ่ย แม่นว่าเดี๋ยวนี้พ่อเมื่อเดือนสิบเอ็ดข่อยฝนตกห้วยลมอวยฟังเสียงฝ่าสั่งน้องอีนางให้หำหาฟ้ากะยังว่าฟ้าห้องอยู่ไกลไกลกะยังมีใจคิดทำคะนิ่งน้ำบายบาดซ้ายหนีไก่น้องสาวหมอลำหลุดบ่สั่งบ่เอาหูฟังมีแต่จ้อยเร็วจ้อยลอยเลื่อยลองลุงสิมาตัวนางหลุมทุกตุ่มท้ายหลุมอารมณ์ปั้นรูปสร้างคือหน้าบ่อายขั้นแม่นได้ตายเกิดเป็นผีกะบ่มีความจริงส่วนไส้หลายลินย้ำอยากกินนี่มันห้องคือแมวมันแนวใดสิแตกอิ่มแล้วบ่เหลียวหน้าบึงเขาขั้นบ่เก่ามันบ่เห็นห้อยแป้วแนวบ่คุยใส่กันบ่เห็นพื้นใส่สัวมาตัวให้น้องลุงจำแก้วผงขั้นสีลงกะให้ลงรับแจ้งอย่าแปลงพ่ายคัดทอรอให้คืนขาดโคนข้าแกงบอลลุงขั้นสีจุ่มขอให้จุ่มใจเบาจะเงานอนเด้อพี่นางอลำนายหนาแนวเว้าบ่จริงยิ่งยิ่งนี้ยิ่งดีมันกะแม่นสิไปเทียบใส่แป้นกระดานห่างบอนคนขั้นสีนอนอย่าได้นอนน้ำเสียนให้นอนเตียงสาดอ่อนขั้นสีจรขอให้เบ้าจอนจอนห้อนเข่าบอนเอาขั้นเป็นเงาขอให้เป็นเงาแท้คือหนังในหูปรูปพระเอกขี่มาให้นางน้องส่องเห็นขั้นสีเว้นขอให้เว้นแท้แท้อย่าได้แวมาหาคือดังป่าสั่งมองลองมาน้ำน้ำย่ำผู้ใส่มาเบาแล้วเออเอาทุกทารับหอดฝ่าพาแรงบ่มียานบ่อนใดมาเห็นได้ใส่งามรูปหล่อมาเห็นได้ใส่งามรูปหล่ออีนางละขอกอดเกี่ยวเที่ยวเว้าเหนียวจ้าเจ้ายอดฟ้าสู้พื้นเบิ้นหนีสีสันนวลดังไฟนี่แปลงฟันล้ำขอสอนนอนเตียงเฮียงห่วมบ่อยากนอนบ่สวมมีมุงมานมุงใส่นอนมุงยุงตอมผ่ามาในสงสารอีน้องผู้นอนแป้นแผ่นเดียว เมื่อหนึ่งฟ้าแจ้งแจ้งแย่งซองมองดาวเดี๋ยวเห็นจันโทเทียมเลื่อมดาวแย่งซ้อนอำพันน้องบ่เห็นหยังมาเหลื่อมเห็นแต่เงื้อมโงนฝ่ามากังโกบังกังโกบเอิ้นบ่เห็นพี่มาหาสุดสายตานั่งมองกูบบังยังกังแสงตะบันบังฝ่าข้าวเดี่ยวยังซองสาวนางคองมาละสามสี่ครั้งยังหน่อยอยู่โน ล่อหลอดมนให้ผู้ยิ่งหลงทั่วให้คนยิ่งตายหมื่นปลายมาแล้วแนวมันแยนพ่อป่านยาเบื่อพ่อป่านเอาตอนเนื้อมาห้อยใส่เสือแนวเขาเหือป่าปล่อยคุ้ยกัดมันบ่คือหน้าดำบอนขั้นแท่ปานหวานคืออ้อยอ้อยพะนางเบาโตเครือขอห่อผู้ชายฝังใบทองไผแล้วที่ซองเห็นเข็มมันของเงียบผ่าหนาบางยังสอดใจผู้ชายมันละสอดใส่ก้นตัวแล้วจังบนขั้นแม่นก้นแม่ยิ่งตีบตันหมดจูงแขนมาสิแลนหนีไปซ้ำใจไส้นั่นพอปันมาเห็นห้ำเลี้ยหน่อยเลี้ยใหญ่มันละไตขอบดงกินเข่าตืมน้ำอุปปามาจังสันความเพิ่นมามักมาขอจับขอบ่ายหยอกง่ายวีใหม่พันยาให้บายมือน้ำแหน่หึงมาหลายโหลดลึงบ่ายขึ้นวางแขนจุกหอดแบงมาหลอกให้ยิ่งหลงตัวให้คนยิ่งตายหมื่นปลายมาแล้วแนวมันแงนพ่อปันยาฝินพ่อปันกินตอนกลางมาไว้ใส่เสือแนวเข้าเหือป่าปล่อยคุ้ยกัดมันบ่คือหน้าดำบอนขั้นแท่ปานหวานคืออ้อยอ้อยพะนางเบาตอเครือขอห่อผู้ชายฝังไว้ทองไผ่แล้วที่ซองเห็นเข็มมันของเงียบผานาบางยังสอดใจผู้ชายมันละสอดใส่หันตัวแล้วจังบนขั้นแม่นคนผู้ยิ่งจีบตันหมดจูงแขนมาสิแลนหนีไปซ้ำใจไส้นั่นพอปานหมาเห็นห้ำเลี้ยน้อยเลี้ยใหญ่ไม่ละไตขอบดงน้อยละไตขอบดงกินแล้วแล่นหนี แล่นหนีกินแล้วแล่นหนีสีหน้านวลม่วนไว้สากลเท่านั้นนา